ต่อมาจะมาเว้าถึงเรื่องของการพัฒนาควายไทยนะครับ ข้อมูลคือเก่านะครับ ข้อมูลจากเทคโนโลยีชาวบ้านนะครับ แล้วก็ผู้เขียนคุณสุรเดช สดคมขำนะครับ ควายนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ นำมาเป็นสัตว์ที่ซ่อยในเรื่องการเกษตรนะครับ ที่เฮาคุ้นเคยคือใช้ไถนานะครับ ตอนผมยังน้อยๆ ก็คือเอามาไถนา นอกจากจะซ่อยงานแล้วนะครับ ควายก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงที่สร้างความผูกพันให้กับผู้เลี้ยงนะครับ ซึ่งควายในสมัยก่อนมีโครงสร้างตัวที่ยังบ่ใหญ่หลายนะครับ คือควายทุกมื้อนี้ ทุกมื้อนี้นะครับ ควายไทยได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คือการนำมาปรับปรุงสายพันธุ์ให้ได้โครงสร้างที่ใหญ่กว่าแต่สมัยก่อน เพราะเบิ่งไปแล้วนะครับ อนาคตนะครับ นอกจากการอนุรักษ์แล้ว ยังสามารถมุ่งเป้าการพัฒนาไปสู่ควายเนื้อเพื่อการบริโภค คุณบุญยนุชนะครับ เรืองเพชร หรือคุณอ้อนะครับ เจ้าของฟาร์มอยู่อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้นำควายเข้ามาเลี้ยงนะครับ โดยมีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาสายพันธุ์ควายให้มีคุณภาพ ตั้งแต่โครงสร้างตัวที่ใหญ่และศักยภาพหลายๆ ด้าน เพิ่นคาดว่านะครับ จุดเริ่มต้นหมู่นี้นะครับ จะเป็นการสร้างทิศทางให้ควายไทยได้มีช่องทางตลาดให้กว้าง บ่แม่นเลี้ยงไว้เพื่ออนุรักษ์หรือประกวดอย่างเดียว ควายนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้ความสุข เพิ่นบอกว่าปกติแล้วครับ ครอบครัวเพิ่นได้เลี้ยงงัวนะครับ สร้างรายได้มาก่อน ต่อมามีโอกาสนะครับ นำควายเข้ามาเลี้ยง เมื่อเริ่มเลี้ยงแล้วรู้สึกอุปนิสัยของควายค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นตาฮัก เพิ่นก็เลยมีความตั้งใจที่จะอยากเลี้ยงแบบครบวงจรมากขึ้น โดยตั้งเป้าว่าเมื่อเลี้ยงแล้ว จะเลี้ยงไปทางทิศทางใดนะครับ เพิ่นก็เลยสร้างจุดยืนให้กับเจ้าของ ในช่วงแรกอยากจะพัฒนาสายพันธุ์ก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อควายมีโครงสร้างที่ดีก็จะต่อยอดไปสู่ตลาดอื่นๆ ได้ เพิ่นว่าพอเฮาเฮ็ดได้ ทดลองเลี้ยงไปก็เริ่มเข้าใจว่า ความมักของเพิ่นน่ะเป็นตัวกำหนดตลาดว่าจะไปในทางใดนะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามีความอยากให้ควายที่มีคุณภาพ เพิ่นก็ต้องพัฒนาสายพันธุ์โดยหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีๆ มาสม ซึ่งสายพันธุ์นะครับ ควายที่มีคุณภาพนะครับ ต้องมีการปรับปรุงพันธุ์นะครับ โดยการหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีๆ นะครับ นำมาผสม ซึ่งสายพันธุ์ควายที่เลี้ยงจะเน้นเป็นควายไทยนะครับ เป็นหลัก การผสมพันธุ์ก็จะต้องดูว่าแม่พันธุ์มีตรงไหนที่ด้อย หาจุดเด่นพ่อพันธุ์ที่ดีเข้ามาผสม ก็จะซอยส่งเสริมให้ได้ลูกควายที่มีคุณภาพตามที่จินตนาการไว้ จากความตั้งใจที่จะพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ของควาย เฮ็ดให้ฟาร์มของเพิ่นต่อยอดธุรกิจนะครับ คือการรับผสมพันธุ์ให้กับควายของเกษตรกรรายอื่น เพื่อได้ลูกควายที่มีโครงสร้างที่ดี และซอยเกษตรกรรายอื่นต่อยอดทำการตลาดต่อไปได้ในอนาคตนะครับ เพิ่นยังแนะนำว่าพื้นที่เลี้ยงควายควรเป็นสัดส่วนนะครับ การจัดพื้นที่สำหรับเลี้ยงควาย ควรมีความชัดเจนทั้งแปลงหญ้าและก็หม่องย่างเล่น บ่อน้ำให้ควายได้ลงแช่นะครับ พร้อมแบ่งพื้นที่เรือนโรงนะครับ แปลงปลูกหญ้าตัดให้ควายกินเสริมเข้ามาอีก จึงเฮ็ดให้ภายในฟาร์มของเพิ่นนะครับ มีพร้อมทุกๆ ด้าน จนสามารถพัฒนาผลิตควายที่มีคุณภาพออกสู่ตลาดได้อย่างต่อเนื่อง การผสมควายในฟาร์มเพิ่นนะครับ มีการผสมโดยใช้พ่อพันธุ์ที่เลี้ยงไว้ และอีกส่วนหนึ่งเพิ่นจะอาศัยวิธีการผสมเทียมนะครับ หาน้ำเชื้อดีๆ มาผสม ซึ่งอายุแม่พันธุ์ที่พร้อมผสมนะครับ อย่างต่ำก็คือ 3 ปีขึ้นไป หลังจากผสมติดแล้ว แล้วก็รอตั้งท้องอีกประมาณ 10 ถึง 12 เดือน ช่วงก่อนที่จะปล่อยให้ควายตั้งท้องนะครับ ก็จะมีการเฮ็ดวัคซีนถ่ายพยาธิ ส่วนอาหารที่ให้กินก็อาจจะให้อาหารแบบปกติ จำพวกหญ้าเฟียงนะครับ อาหารที่ใช้เลี้ยงก็จะเป็นหญ้าสดและเฟียงนะครับ ให้ทุกๆ มื้อ ให้พร้อมกับการกินอาหารข้นโปรตีนอยู่ที่ 16 เปอร์เซ็นต์ 1 กิโลกรัมต่อตัวต่อมื้อนะครับ การปล่อยย่างเล่นนะครับ เพิ่นก็ปล่อยช่วงระยะเวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 4 โมงนะครับ เพื่อให้ควายมีความแข็งแรงพร้อม โดยช่วงที่ควายเนี่ยออกไปย่างเล่นนะครับ ช่วงนี้เฮาก็เช็ดความสะอาดคอกเพิ่นว่า เพื่อบ่ให้เกิดการสะสมของโรค เมื่อครบกำหนดคลอดควายออกมาแล้วนะครับ หลังจากได้อายุประมาณ 2 เดือนนะครับ จะเฮ็ดการถ่ายพยาธิให้กับลูกควาย และเมื่อได้อายุ 4 เดือน จะเข้าสู่กระบวนการทำแผนวัคซีนป้องกันโรคไว้ก่อนนะครับ ซึ่งจะมีแผนการเฮ็ดวัคซีนทุก 6 เดือนต่อครั้ง โรคที่ป้องกันหลักๆ จะมีตั้งแต่โรคคอบวม ไปจนถึงโรคปากเท้าเปื่อย โดยลูกควายที่หย่านมแล้วมีอายุได้ 7 ถึง 10 เดือน เพิ่นว่าก็สามารถส่งจำหน่ายให้กับลูกค้าที่มาติดต่อซื้อได้ทันที เน้นจำหน่ายลูกควายที่มีคุณภาพนะครับ เพิ่นตีตลาดแบบนี้นะครับ การเฮ็ดตลาดเพื่อขายควายในฟาร์มนี่ คุณอ้อเพิ่นบอกว่าในช่วงแรกบ่ได้มองว่าควายจะสามารถเฮ็ดรายได้ให้กับเพิ่นได้คือทุกมื้อนี้ ช่วงแรกนำมาเลี้ยงนะครับ แค่เห็นว่ามันเป็นตาฮักนะครับ นิสัยมันดี หลังจากนั้นก็ทดลองเลี้ยงและเฮ็ดลงมืออย่างจริงจัง ยิ่งเฮ็ดให้เห็นปัญหาและอุปสรรคนะครับ เพิ่นก็เลยนำเรื่องราวพวกนี้นะครับ มาถ่ายทอดเป็นองค์ความรู้ให้กับคนทั่วไป ส่งผลให้ผู้ที่สนใจและชอบการเลี้ยงควายได้มาพูดคุย จากนั้นการดำเนินการตลาดกะเข้ามาเรื่อยๆ จนเกิดรายได้ได้ดีนะครับ โดยการจำหน่ายควายมีทั้งควายสวยงาม ควายที่มีรูปร่างดีที่ลูกค้าสามารถนำไปต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์ได้เอง ซึ่งราคาที่เพิ่นขายแตกต่างกันออกไป เช่น ลูกควายที่หย่านมและทรงสวยทรงงามนะครับ เริ่มต้นอยู่ตัวละ 100,000 บาท และแม่พันธุ์ตั้งท้องราคาเริ่มต้นอยู่ตัวละ 250,000 ถึง 50,000 บาท สำหรับเกษตรกรนะครับ ที่ต้องการให้ฟาร์มเฮ็ดการผสมพันธุ์ให้ โดยใช้น้ำเชื้อและเพาะพันธุ์ภายในฟาร์ม ก็จะมีขั้นตอนการตรวจโรคต่างๆ ก่อนผสมพันธุ์ ซึ่งแม่พันธุ์ควายจะอยู่กับทางฟาร์มประมาณ 45 ถึง 50 มื้อ เมื่อผสมพันธุ์ติดแล้วจะส่งคืนให้กับลูกค้า เอากลับไป และกระบวนการทั้งหมดนี้ราคาอยู่ที่ 15,000 ถึง 25,000 บาทนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงงัว เลี้ยงควายนะครับ โทษทีครับ สิ่งแรกที่จะแนะนำก่อนเลยคือต้องถามใจตัวเองก่อนว่ามักเลี้ยงบ่ ถ้ามักเลี้ยงควายผลลัพธ์ที่ออกมาย่อมดีแน่นอน แต่ถ้าเลี้ยงเพราะมองว่าได้เงินหลาย แบบนี้ก็คือเพิ่นบอกว่าบ่น่าจะต่อยอดได้ เพราะบ่ได้เริ่มจากใจมักอีหลี เมื่อเลี้ยงแล้วกำไรและกำลังที่จะต่อยอดและพัฒนาเรื่อย ควายที่ผสมพันธุ์ออกมาเชื่อว่าควายที่มีโครงสร้างที่ดี และจะซอยส่งเสริมผู้เลี้ยงให้เกิดรายได้ที่ยั่งยืนได้แน่นอนนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ สำหรับนะครับผู้ใดที่สนใจนะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลก็สามารถติดต่อกับคุณอ้อได้นะครับ หรือคุณบุญยนุชนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 083 916 2295 ครับ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ